สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกุมภ์นะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะ เอ่อ เป็นยังไงเอ่ย อุ้ย จะมาสี่ถ้วยเลย ไม่พออกไม่พอใจไม่สนใจไม่แคร์ไม่แยแสได้หมดนะคะทั้งสี่ถ้วย <laughs> นะคะเป็นตัวที่บอกว่าใครจะพูดอะไรจะทำอะไรไม่สนนะห้าถ้วยมีอีก อ่ะโอเคเพราะนั้นในช่วงนี้เนี่ยบางทีนะคะบางทีเราเองอาจจะไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรกับใครไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายนะคะโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มันนำซึ่งมาซึ่งความสูญเสียนำมาซึ่งความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่อยากให้ใครเข้ามามายุ่งกับเรานะคะจริงๆแล้วมันอาจมันมันมันแหมถ้วยขึ้นมาสามใบมันก็จะไม่ค่อยดีบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะผิดหวังเสียใจอกหักทำอะไรผิดพลาดล้มเหลวอะไรคือมันเหมือนกับคุณอยากจะอยู่กับตัวเองอะในช่วงนี้นะคะอยากอยู่กับตัวเองไม่ต้องมาอยู่กูเลย <laughs> อย่ามาอยู่กูเออไม่ไม่เอาใครเลยนะในช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการดื่มเลยนะคะบางคนเสียใจทีไรแม่งดื่มเหล้าตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเออไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะต้องรู้จักดูแลและใส่ใจตัวเองให้บ้าง มันเหมือนคุณเสียเส้นเสียศูนย์น่ะ <laughs> เสียเส้น <laughs> จะจะเข้าใจนะเสียเส้นเสียศูนย์น่ะเอาง่ายๆนะเป็นเป็นช่วงที่เราอาจจะเอ่อทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้วยก็ได้นะคุณนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละเรื่องกันดีกว่านะ คือไพ่ถ้วยคุณเยอะนะไพ่ถ้วยเยอะเพราะฉะนั้นกันช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่อง emotion เรื่องอารมณ์ ความ sensitive นะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองเนี้ยก็จะไม่ค่อยดีในช่วงนี้เรามาระวังเอาไว้นะการทำงานร่วมกับคนอื่นบางทีก็บางทีเนี่ยคือเราต้องจริงจังบ้างนะคือเวลาไพ่ถ้วยเนี่ยแต่มันเป็นถ้วยที่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยเพจก็ด้วยนะคะคือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบจริงจังไม่ค่อยจะ <laughs> เขาใช้คำว่าอะไรอย่างที่บอกเลยเวลามี emotion มันมันเวลามันมีอารมณ์เข้ามาเยอะเนี่ยมันจะทำให้คุณมองอะไรเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากจะจะอะไรกับใครอ่ะเนี่ยเห็นไหมเวลาไม่อยากจะอะไรกับใครเวลาทำงานก็แปลว่าอะไรอะไรก็ได้นึกออกไหมคะอะไรอะไรก็ได้แล้วก็อาจจะเอ่อไม่ค่อยใช้เหตุผลน่ะพูดอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยใช้เหตุผลแล้วก็ใช้อารมณ์นะคะแล้วก็มักจะมีปัญหามีปากเสียงคนอื่นอยู่เรื่อยๆใครพูดอะไรก็จะไม่ค่อยฟังในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยดีนะหงุดหงิดงุนง่านอ่ะอย่างที่บอกเวลาที่ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เราทำอะไรผิดอ่ะเหมือนว่านึกออกไหมเวลาเราทำผิดเราจะไม่ยอมรับผิดเราจะเถียงเราจะเถียงเถียงเถียงเราจะแถเก่งอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้นะ อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเนี่ยได้ The Tower มีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะให้ให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองดีกว่า นะให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะพยายาม control เนี่ยนะคุณคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แปลว่าถ้ามีอะไรมานิดนิดหน่อยหน่อยมากระทบปุ๊บเนี่ยอุ๊ยอีนี่แบบปรี๊ดแตกเลย เนี่ยปรี๊ดแตกเลย ประเด็นคือแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงคนอื่นจะคิดยังไงแบบ ช่าง เอาตัวเองอะไรเงี้ยเอาเอาอารมณ์อะใช้อารมณ์ซะค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรากลายเป็นคนแบบนั้นเนี่ยเนี่ยคุณได้ไพ่ห้าดาบมาอีกท้ายสุดแล้วเนี่ยคุณอาจจะเถียงเก่งเถีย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 งแล้วอีนี่มันก็จะกลายเป็นอีช่างเถียงตลอดเลย เนาะเถียงเพื่อที่จะเอาชนะ โดยที่ไม่ฟังเหตุผลเนี่ยไม่มีเหตุผลสักสักสักอัน <laughs> อารมณ์ล้วนๆนะหายนะมาเกิดเพราะฉะนั้นนี่เรามาระวัง นะคะเรามาระวัง นะคะเพราะบางทีเนี่ยความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นการสั่งสมนะคะสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วท้ายที่สุดก็คือแบบ มันจะไม่มีใครอยากจะจะ เขาอะไรอ่ะ มันจะไม่มีใครที่อยากจะทำงานร่วมกันกับเรานะ อืม นึกออกไหมคะ คือแน่นอนว่าณวันนี้มันมันเหมือนกับ เหมือนคุณทำตัวเป็นเด็กน้อยเนี่ยถ้าเพจเนี่ยนึกออกไหมเป็นเด็กน้อยแต่จริงๆอายุเยอะแล้วนะนี่ก็อีกสาเหตุหนึ่งคือบางคนนี่คือแบบ มันจะกลายเป็นศัพท์ที่เขาชอบเรียกมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะยิ่งอายุเยอะยิ่งใช้อารมณ์เยอะนะบางคน นะคะบางทีก็อาจจะไปถึงช่วงวัยทองนะคะจริงๆวัยทองมีได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียว <laughs> ผู้ชายก็มีนะคะเรื่องอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่จริงๆแล้วมีโอกาสที่จะทำตัวเป็นเด็กน้อยไม่มีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเวลาทำงานร่วมคนอื่นแน่นอนว่าบางทีจะเอาแต่ใจตัวเองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ ต้องฟังคนอื่นบ้างนะมีปัญหาคนอื่นเยอะเนี่ย คุณมีปัญหา แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยเด็กบางคนนี่คือเด็กคือเด็กจริงๆนะหมายถึงว่าคุณอาจจะยังไม่มีประสบการณ์เวลาไปทำงานเนี่ยโอเคคนอื่นเขามองว่าเรายังไม่มีประสบการณ์บางทีเนี่ยคือแบบ เราเองก็ต้องพยายามที่จะแบบ เอ่อเชื่อฟังคำแนะนำคนอื่นบ้างนะคะไม่ใช่เถียงเนี่ยอีนี่เถียงเก่งเนี่ยอีห้าดาบนี่คือเถียงเก่งเถียงเก่งเขาพูดมาปุ๊บอย่างงุ้นอย่างนี้ คือมีเรื่องให้ต้องแบบขัดแย้งคนอื่นตลอดอันนี้อันนี้จะไม่ค่อยดีนะคะเพราะในเวลาทำงานของคนถ้าเราเป็นผู้น้อยจำเอาไว้นะใครแนะนำอะไรเงี้ยให้ฟัง ให้ฟังอย่าเพิ่งเถียงนะคะให้ฟังก่อนบางทีเขายังพูดไม่จบเลยอีนี่สวนนึกออกไหมอันนี้ไม่ดีนะคะเรามาระวังนิดนึงนะคะโอกาสที่คุณยังไม่ผ่านโปรก็สูงนะ <laughs> บางทีเพิ่งมาทำงานอะไรเงี้ยโอ้ยเถียงหัวหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ นะคะอวดเก่งเกินนี้ก็ไม่ดีเนาะเราก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องแบบตอแหลตอแหลตอแหลไม่ใช่นะแต่ว่าต้องอยู่ให้เป็น อ่าสิ่งที่สำคัญคือคำว่าอยู่เป็นนี่คือไม่ได้ไปตอแหลแต่ว่าต้องเข้าใจสถานการณ์ต้องอ่านอารมณ์นะตอนนั้นให้ให้ให้ออก อ่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่าคนอื่นเขาเหม็นขี้หน้าคนอื่นเขาเกลียด คนอื่นเขาไม่อยากทำงานกับเราเพราะถ้าเกิดมีอารมณ์แบบนั้นเมื่อไหร่คุณอยู่ที่นั่นไม่ได้ โอกาสที่จะต้องแบบ ย้ายงานก็สูงนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะเพราะฉะนั้นการทำงานช่วงนี้ให้เรามาระวังอารมณ์ดีๆนะคะบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เรานะบางทีแบบ คืออย่าเถียงอะเห็นไหมเนี่ยพอเริ่มเถียง <laughs> ไม่ใช่ฉันอะอะละแสดงมึงเริ่มเถียงแล้วมันไม่ใช่ละนะคะก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความคิดตัวเองสักนิดนึงนะคะ บางทีคือคุณอาจจะไม่ได้ผิดทุกกระทงก็ได้นะ เออนึกออกไหมคะบางทีก็โอเคแหละมันอาจจะเป็นเอ่อคนอื่นอาจจะโยงเข้ามาหรือคือเราอาจจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งในเขาเรียกหนึ่งในทีมทีมงานอะแต่ปัญหาอาจจะไม่ใช่ตัวตัวเราก็ได้เราอาจจะไม่ใช่คนก่อเรื่องก็ได้แต่ว่าเวลาเขา โดนตำหนินี่คือเขาโดนเหมารวมอะทุกคนโดนหมด นึกออกไหมคะเพราะอย่างที่บอกเวลาทำงานคือมันเป็นทีมก็ทีมก็คือทีมค่ะต่อให้เราไม่ใช่คนผิดพลาดแต่ถ้างานมันเดินไม่ได้อะมันก็ต้องโดนทุกคนมันไม่ได้โดนแค่คนเดียว เนาะเพราะนั้นก็เพราะนั้นในช่วงนี้คือแบบ พยายามที่จะแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอะพยายามที่จะแบบต้องคอยแบบ พยุงอะเออต้องคอยพยุงแล้วพยายามที่แบบทำงานให้ได้ตามเป้าหรือตามแผนงาน ที่คุยกันเอาไว้อะเราอะพยายามทำส่วนของเราให้ได้คืออย่างน้อยๆคือ เอาตัวให้รอดก่อนนึกออกไหมคะ <laughs> นึกออกไหมเออถึงแม้ว่าโอเคมันเป็นทีมมันมันทำงานหลายๆคนก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่วนที่มีปัญหาเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนทุกคนโดนด่าก็จริงนะแต่ว่าถ้าเป็นส่วนของเราอะที่เรารับผิดชอบอะมันไม่ได้มีปัญหาเนี่ย โอเคเราเราก็อาจจะถูก ถูกว่าน้อยหน่อยเออก็อาจจะรอดตัวก็ได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการทำงานจริงๆแล้วนี่คือถ้าเราไม่ใช่ประเด็นหรือต้นเหตุก็จะไม่มีปัญหาแต่ว่า คนอื่นๆเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกอะไรเป็นตัวฉุดเป็นตัวอะไรลงไปอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังระมัดระวังตรงนี้คือถ้าช่วยได้ก็ช่วย เออใช้คำนี้ดีกว่า ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะบางทีคนบอกว่าอย่าช่วยเลยบางทีเราเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคเราช่วยได้เราก็ช่วยแต่ว่าไอ้คนที่สร้างปัญหามันก็ บางทีเราจะรู้สึกเหมือนกับว่า พอเราเคยช่วยใช่ไหมเนี่ยพอเคยช่วยปุ๊บไอ้คนเนี้ย มันก็ยังสร้างปัญหาไม่หยุดไม่หย่อนไงแล้วเราก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยแฟร์กับตัวเราเออมันก็จะเป็นมันเนี่ยสำหรับท่านจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนกับว่าโอเคงานส่วนของตัวเองไม่เป็นปัญหาหรอกแต่ว่าคนอื่นนี่คือแบบ มันทำให้มีปัญหาแล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ไม่อยากให้มัน มันอยู่ไงแต่จริงๆแล้วเหมือนเหมือนกับว่าตัวเรานี่แหละที่จะที่จะแบบถูกคนอื่นบอยคอตแทนซึ่งบางทีตรงเนี้ยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์นี่คือตัวนี้ตัวห้าดาบยังหมายถึงการที่เราต้องต่อสู้เพื่อตัวเองด้วยนะคะเนี่ยให้ความรู้สึกว่าคนอื่นเขามองว่าเราเป็นจริงๆอ่ะเราไม่ใช่ตัวปัญหาแต่คนอื่นมองว่าเราเป็นตัวปัญหา นึกออกไหมบางทีมันก็หมายถึงว่าเราเองเนี่ยถูกใส่ร้ายป้ายสีด้วยก็ได้ นะคะซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยโอเคเราไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่ว่าทุกอย่างมันกลายเป็นตัวเราที่เป็นปัญหาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง อ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในเรื่องการทำงานคือ มัน เขาเรียกอะไรหัวเดียวกระเทียมลีบก็ได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่าน นะคะบางคนอาจจะมองว่า พอเราอะไม่ไม่มีพรรคไม่มีพวกเข้ากับคนอื่นไม่ได้เนี่ยเราก็มักจะตกเป็นเป้าแทนอ่าก็จะลักษณะนั้นนะคือถ้าถามว่าโอเคแล้วเรื่องการทำงานนี่การชิงดีชิงเด่นในที่ทำงานนี่ การแบบ ถูกนินทาอะไรเงี้ย <laughs> แม่งโคตรจะคลาสสิกเลย <laughs> นะจริงๆนะถ้าเราไม่คือ เขาสามารถนินคืออะไรอะไรที่ไม่พวกอ่ะเข้าใจป่ะคืออะไรที่ไม่เข้าพวกอ่ะมักจะตกเป็นเป้าเสมอถูกบูลลี่ถูกเอาเปรียบนะถูกเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อถูกใส่ร้ายอย่างเงี้ยตลอดนะชีวิตคนก็ไม่เข้าใจนะทำไม คือจริงๆเรื่องแบบนี้ถามว่ามันเกิดขึ้นมานานไหมมันเกิดขึ้นมานานแต่ทุกวันนี้มันดูจะ มันดูจะเยอะขึ้นมันดูจะมากขึ้นนึกออกไหมคะเพราะว่า เอ่อด้วย ด้วยสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไปทัศนคติของคนก็เปลี่ยนความคิดของคนก็เปลี่ยนคือถ้าใช้พูดตรงมันเหมือนกับว่าทุกวันนี้คนเรามันมันเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะนะคะเอาตัวเองเป็นโดยที่ ไร้ซึ่งเหตุผลเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่ในสังคมแบบนี้อย่างเงี้ยอย่างชาวราศีกุมคุณกำลังอยู่ในสังคมที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาพรรคเอาพวก นะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าพวกกับเขาเนี่ยคือคุณก็จะนี่ไงคุณก็จะกลายเป็นเหยื่อ นึกออกไหมพอเราไม่เข้ากับคนพวกนี้เนี่ยพอเรารู้สึกว่าคนพวกนี้แม่งไร้สาระไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยอีคนพวกนี้ก็จะมองว่าเราก็จะเบลมคุณอ่ะ เออเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราอยู่ได้ยากไงอยู่กับคนพวกนี้ได้ยาก ซึ่งบางทีบางคนบอกว่าจะทำยังไงแล้วเราจะสู้กับคนพวกนี้ยังไงมันมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเป็นเรื่องในที่ทำงานนะถ้าเป็นในที่ทำงานคือคุณสู้กับคนพวกนี้ได้ด้วยการที่แบบ เอาความสามารถเข้ามาสู้กับพวกมันเออพูดตรงๆนะคือคุณต้องใช้ความสามารถแล้วความฉลาดของตัวเองในการที่เอาตัวรอดจากคนกลุ่มนี้ คนที่พยายามที่จะแบบ เอ่อพยายามที่จะแบบเนี่ย destroying อยู่คุณได้ the tower ด้วยนะคะ เออหรือเขาคนที่เขาพยายามมองว่าเราเป็นตัวปัญหาไง นึกออกปะเราต้องเอาความสามารถเข้าสู้อันนี้คือมุมมองที่ตรงกันข้ามกันนะคือหนึ่งคุณต้องมองก่อนว่าอันดับแรกถ้าปัญหามันเกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ยบางทีคือหมายถึงว่าเราเป็นคนตัวป่วนตัวป่วนเนี่ยอย่างที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นนะคะคือเป็นคนตัวป่วนก็จะทำให้แบบ โอเคแหละ มันก็ต้องมาคิดว่าทำไมเราถึงเป็นตัวป่วนทำไมเราถึงรู้สึกไม่ไม่โอเคกับคนพวกนี้ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกนะคะคือบางทีถูกเขารัดเอาเปรียบนะคะแล้วรู้สึกไม่ยุติธรรมกับเราแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าถูกรุมถูกรังแกถูกแกล้งเงี้ยบางทีเราต้องสู้กลับ เออก็จะลักษณะนั้นแต่แน่นอนว่าคนอื่นเขาไม่ได้เขาไม่ได้โอเคกับเราสักเท่าไหร่ถ้าเป็นเรื่องที่ทำงานคือถ้าเราจะยังยืนหยัดที่อยู่ก็ต้องสู้ด้วยด้วยการใช้อาศัยความสามารถซึ่งตรงนี้เนี่ยนานนะนานก็ต้องใช้เวลาแล้ว ในการพิสูจน์ค่อนข้างที่จะนานนะคะบางคนบอกว่าไปที่ใหม่ได้ไหม ออกได้ไหมคือคุณได้ไพ่ห้าถ้วยด้วยไงไพ่เป็นไพ่ในเรื่องของความสูญเสีย การสูญเสียแปลว่าอะไรแปลว่าคุณเองอาจอาจจะอาจจะไม่ได้อยากที่จะออกหรอกอาจจะรู้สึกแฮปปี้คือเขาเรียกมันก็จะมีแค่บางพวกอ่ะเออที่มันสร้างปัญหาให้กับเรามันก็จะมีแค่คนบางกลุ่มมันไม่ใช่ทั้งองค์กรไม่ใช่ทั้งบริษัทเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราออกไปอีกคนนี้มันก็จะได้ใจไง เออเพราะฉะนั้นการเอาผลงานเข้าสู้นี่แหละที่จะเป็นตัวที่ช่วยเราได้มากที่สุดนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ใช้เวลานานเนาะกว่าที่คนพวกกว่าจะจัดการคนไม่ได้คนพวกนี้ได้ นะคะก็ ไม่ได้ก็ จริงๆชาวราศีกุมก็เลือดนักสู้นะเอาไปดีนะ <laughs> เราก็ไม่ยอมคนนะคือลักษณะนี้คือ ด่ามากูก็ด่ากลับได้อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะนั้นก็แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราไม่ใช้การต่อปากต่อคำเนี่ยนะคะบางทีเขาใช้คำอะไรคือ ต่อปากต่อคำในช่วงเวลาที่ควร ใช้คำว่าที่เหมาะที่ควรเนี่ยคุณจะได้เปรียบมากกว่า ใช้คำนี้ว่าแต่อย่าเยอะอย่าบ่อยอย่างที่บอกนะอย่าอย่าไปเล่นนึกออกไหมเพราะว่าคนพวกนี้เขาพร้อมคือเขาเขาคนเยอะกว่าไงคุณเข้าใจป่ะคุณหัวเดียวกระเทียมลีบแบบคุณไปเถียงพวกมันเถียงไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นเราต้องสู้อ่ะต้องเลือกเขาเรียกเลือกสนามในการที่จะสู้ด้วยนะให้มันถูกจังหวะถูกเวลา <laughs> นึกออกไหมเออตัวคนเดียวสู้คนพวกอีลุมอีพวกลุมแบบไม่ได้หรอกแต่เราต้องฉวยโอกาสในช่วงที่จะทำให้แบบ ทำให้เราแบบ สามารถที่จะชนะมันได้อะดูเหมือนว่าพวกมันจะชนะเขาเรียกอะไรคือตัวนี้มันเหมือนว่าเหมือนกับว่าเหมือนจะชนะแต่แพ้ไงเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลือกสนามในสู้ให้ฉลาดด้วยแบบนี้ถึงจะดีต้องรู้จักเอาตัวรอดด้วยโดยเฉพาะเวลาที่แบบ หัวหน้าเออนึกออกไหมเออเวลาที่เราถูกพวกนี้รุมแกล้งมากๆเนี่ยเราต้องเลือกจังหวะจะโคในช่วงที่แบบคนอื่นเข้ามาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้ว่าคนพวกนี้มันพูดไม่ดีกับเรานู่นนี่นั่นกับเรานึกออกป่ะ ให้ให้ <laughs> เฮ้ยกำลังสอนอะไรวะเนี่ยแต่คือแต่อย่างเงี้ยจริงๆนะคือบางทีเนี่ยเราต้องรู้จักฉลาดที่จะเอาตัวรอดนะ อืมเวลาคุณดูละครอ่ะนั่นแหละเวลาที่แบบว่าไอ้พวกตัวร้ายอ่ะชอบรังแกตัวเอกเงี้ย นะคะตัวเอกก็ต้องฉลาดที่จะเอาตัวรอดนะเนี่ยเนี่ยชาวราศีกุมคุณต้องทำแบบนั้นเลยนะคะต้องทำแบบนั้น อืมจะดีกว่าดีกว่าเพราะว่าตัวเราคนเดียวสู้ไม่ได้ไงเราก็ต้องอาศัยโอกาสและจังหวะนะคะจังหวะมันต้องมีให้กับเราแหละเนี่ย เดี๋ยวจังหวะมันต้องมีและไอ้คนพวกนั้นน่ะ ที่แบบ คิดไม่ดีกับเราเดี๋ยวพวกนี้มันตายเอง นะคะแล้วท้ายสุดแต่ถามว่าพวกมันจะถึงขนาดแบบ อะไรไหมแต่มันก็เหมือนมีประวัติไงเข้าใจไหมเออแล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยคนพวกนี้คือ ถ้ามันดีแต่ปากมันไม่มีผลงานมันก็จะอยู่ไม่ได้เองนะอืมเขาจะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เรานะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไงเวลาฉลาดก็ต้องฉลาดที่จะเอาตัวรอดนะคะสังคมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆนะ จริงๆไม่ใช่เฉพาะที่ทำงานหรอกเพราะว่าแม้กระทั่งการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะคือคนอื่นเนี่ยพร้อมที่จะเอาเปรียบเราเสมอนะ เราเองอ่ะถ้าใจดีมากๆมันก็ไม่ไหวนะ <laughs> แต่อย่างที่บอกไงก็ต้องใจดีก็ต้องฉลาดแกมโกงด้วยเวลาที่เราอยู่กับคนพวกนี้ ก็ต้องอาศัยความ เขาเรียกอะไรอ่ะ เออ มันก็ต้องมีบ้างแหละ เอาพูดตรงๆนะคะ คืออย่าปล่อยให้คนอื่นเอาแต่เอาเปรียบเราตลอดเวลาก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเลือกที่จะเอาคืนบ้าง ใช้คำนี้ค่ะ แต่ก็ต้องเอาคืนแบบฉลาดๆนะ อย่าใช้อารมณ์อย่างที่บอกเนี่ย คุณอย่าไปใช้อารมณ์นะ ใช้อารมณ์เถียงมาเถียงกลับด่ามาด่ากลับ ตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์ ช่วยอะไรไม่ได้เลย แล้วซวยด้วย แล้วเรา เราจะซวยเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฉลาดสักนิดนึงเนาะ <laughs> สอนอะไรวะเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าในช่วงนี้เนี่ยคือมีปัญหากับคนอื่นเยอะ ก็อาจจะไม่ใช่เรานะ แต่คือเขาก็สร้างปัญหา คือเราอ่ะพยายามไม่มีปัญหา แต่คนอื่นเขาจะ เอ่อ มาสร้างปัญหาให้กับเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีการที่ชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหานะคะ อ่ะ ทีนี้ใครที่กำลังมองหางานใหม่เนี่ยยังไม่เห็นเนาะ ยังไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ ก็ต้องทนอยู่กันไปก่อนเนาะ เออ อย่างที่บอกนะต้องฉลาดตัวรอดไง เพราะฉะนั้นคือเรื่องงานใหม่ก็ยังไม่ค่อยเจอนะคะ มีโอกาสในการเติบโตไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความสามารถ และตรงนี้สิ่งที่มันแปลกประหลาดสำหรับชาวราศีกุมภ์ก็คือว่า เอ่อ การที่คุณสามารถ ควบคุมสถานการณ์อะไรได้ดี แล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีตัวนี้แหละ ที่มันจะค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆ แล้วท้ายสุดแล้วคุณน่ะจะเป็นคนที่เขาเรียกอะไร ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน เนาะ มันคืออุปสรรคกับชีวิตอะ ชีวิตต้องมีอุปสรรคแหละคุณ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เวลาปัญหามาก็ต้องแก้ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ชีวิตของเราเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักกันบ้างในช่วงนี้นะคะ อืม ไม่ค่อยดีเนาะ ก็บอกเลยนะ เดี๋ยว Tower มาด้วย ห้าถ้วยมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไอ้ว่าสำหรับใครที่มีแฟนในช่วงนี้นะ พยายามที่จะแบบอย่าต่อล้อต่อเถียงกันให้มากนัก ในช่วงนี้ก็พยายามดูแลแล้วใส่ใจ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น เป็นคนที่ต้องเสมอต้นเสมอปลายนะคะ บางทีเวลาที่เขาเครียดหรืออะไรมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบคอย support คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แบบเขาเรียกอะไรอะ ไม่ใช่แบบแฟนแม่งมีปัญหาคนอื่นนู่นนี่นะ ไอ้กลับมาที่บ้านมีปัญหากันทะเลาะกับเราอีกเงี้ย ก็ไม่ได้ บางทีก็ต้องใจเขาใจเราเนาะ ก็ต้องแบบว่าพยายามดูแล พยายามที่ทำให้เขาหัวเราะมีความสุข บางคนก็เครียด กินเหล้า เครียด กินเหล้าเนี่ย พูดตั้งแต่ต้นแล้ว อันนี้ระวังเลยนะคะ คือยิ่งคุณมีปัญหาอะไรมากๆ อะไรที่มันคิดไม่ออกเนี่ย การดื่มแอลกอฮอล์มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่เนาะ มันอาจจะทำให้เรื่องมันดูแย่ยิ่งกว่าเดิมด้วยนะคะ มันให้ทำ มันทำให้รู้สึกว่าเราอะไม่มีวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เอ่อ ใดๆก็ตามเนี่ย บางทีเราเองก็ เอ่อ พยายาม เขาเรียก พยายามที่จะพยายามห้ามปรามบ้าง เออ พยายามห้าม แล้วก็เขาเรียกอะไร พยายามมองโลกในแง่ดี ใช้คำนี้ดีกว่า บางทีปัญหาบางอย่างมันก็สามารถที่จะแบบแก้ไขได้ เพียงแต่ว่าเราต้องต้องรู้จักคิด แล้วก็มองไปที่อนาคตให้เยอะๆ คุณมีทั้งสองไม้เท้า สามไม้เท้าอย่างเงี้ยนะคะ คือไพ่สองใบเนี้ยเป็นไพ่ที่แบบ เขาเรียกอะไรอะมองอนาคตแล้วก็รอดูว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง เออนะมันยังหมายถึงการวางแผนงานการเตรียมงานนะคะ แปลว่าอะไรแปลว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างก็อาจจะยังไม่ได้ ดั่งใจเราอะแต่ทุกอย่างมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไป นะคะเอออย่างนั้นจะดีกว่าไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเนาะบางคนแบบ พออะไรไม่ได้ดั่งใจก็ เขาเรียกมันหัวเสียเนี่ยนึกออกไหมเนี่ยความหัวเสียแล้วก็ คือเวลาคิดทำอะไรมันมันมันพยายามเยอะอะความเขาเรียก ตั้งเป้าเอาไว้สูงอะไรเงี้ยแล้วพอไม่ได้ดั่งใจมันก็เฟลอะไรประมาณนั้นน่ะเอออันเนี้ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกอะมันมันพูดยากนะคะ บางทีเราบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่มันไม่ได้หรอกแต่ละคนมีมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มันแตกต่างกันบางทีถ้าเกิดว่าแฟนเราคิดมากหรือกังวลเยอะๆเนี่ยบางทีจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับความผิดพลาดบ่อยๆมันก็จะไม่ค่อยดี เนาะมันก็จะทำอะไรมันจะมันมันมองหาอนาคตไม่เจอคุณเข้าใจไหม คนเวลาที่ล้มแล้วไม่รู้จักลุกอะแล้วยังจมอยู่กับอดีตอะคุณจะไม่มีทาง มองหาอนาคตได้เลยแล้วท้ายสุดแล้วคุณก็อาจจะแบบ เปลี่ยนเส้นทางไปในทางที่ไม่ดีด้วยบางทีก็มีคนมาชักจูงชักนำอะไรอย่างเงี้ย ให้ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไม่โอเคมันก็ยิ่งแบบ กลายไปวิ่งชีวิตแม่งยิ่งเลวร้ายหนักกว่าเดิมอะเข้าใจไหมไม่ไม่งั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้ชาวราศีกุมเองก็ต้องระมัดระวังนะทั้งตัวเราแล้วก็คนที่คนที่เรารักด้วยนะคะต้องคอย support กันให้ดีๆดูแลจิตใจกันให้ดีๆนะบางที เขาเรียกอะไรเวลาเวลาที่ล้มเหลวเวลาผิดพลาดหรือเสียใจคนเราคนเราอะไรเสียใจมากๆเนี่ยบางทีแบบ มันอาจจะทำให้คุณเลือกทางผิดก็ได้ นะคะยิ่งช่วงนี้ข่าวออกมาเยอะมากนะ บางทีมันก็ เขาอะไรวิปริต <laughs> ชีวิตคนเราแม่งคิดอะไรแบบ งงๆอ่ะเออนะใช่ไหม มันแลดูทำอะไรดูไม่มีเหตุผลเลยเลยอ่ะบางทีแบบใช้อารมณ์ล้วนๆค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ระวังเอาไว้ดีกว่านะระมัดระวังพยายามที่จะคุมนะท้ายสุดแล้วคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆแล้วก็อย่าอินไปกับอะไรบางอย่างที่ ที่มันไม่ถูกต้องอะนะคะไม่ค่อยไม่คือจริงๆงั้นพูดเนี่ยมันเหมือนสภาพสังคมของคุณมัน เต็มไปด้วย emotion อะคุณคุณไม่งั้นคุณก็ลองอ่านดูนะเนี่ยในตามเว็บตามอะไรคุณจะสังเกตได้คนที่มีเหตุผลนี่มัน คือหรือแม้กระทั่งเหตุผลที่อ่านแล้วมันแปลกๆอ่ะเออทุกวันนี้คนเรามันคิดอะไรแปลกๆมันดูไม่อยู่กับร่องกับรอยมันดูมัน มันมันเปลี่ยนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งถ้าเกิดว่าเนี่ยเด็กกับคนแก่เนี่ยสังคมคุณเนี่ยเริ่มมีความแตกต่างชัดเจนมากขึ้นแล้วมันจะทำให้ เอ่อ ความคิดและมุมมองในการใช้ชีวิตมันแตกต่างกันมากๆแล้วมันเข้ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนที่อายุที่ห่างกันนะ คือถ้าคุณไม่ได้เข้าใจกันจริงๆอ่ะคือถ้าคุณมีความแตกต่างทางด้านสังคมสภาวะแวดล้อมเนี่ยมันจะยิ่งทำให้แบบ โอกาสที่จะได้ไปต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับชาวราศีกุมนะค่อนข้างยากเพราะอะไรเพราะว่า มุมมองความคิดมันต่างกัน แล้วถ้าเกิดมีแฟนอายุต่างกันเยอะๆต้องขอย้ำก่อนนะต้องเยอะๆจริงๆนะแบบยี่สิบปีขึ้นไปอย่างเงี้ยบางที มันเป็นเรื่องยากที่จะอยู่ด้วยกันนะคะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่แบบ บูลลี่หรืออะไรไม่ใช่นะแต่คือ มันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ได้แสดงว่าคุณต้องเข้าใจกันจริงๆเนี่ยคุณได้ไพ่เนี่ยคุณต้องเข้าใจจริงๆคุณต้องใช้เหตุผลเยอะๆ คุณจะมาเอาแต่ใจทำตัวเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยไม่ได้ แบบนี้โอกาสที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างนี้ถึงจะได้แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่มันก็จะยากนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักนี่คืออย่างที่บอกนะก็คือแบบ บางที เขาเรียกอะไรบางทีมันไม่เข้าใจกันนะคะบางทีอะไรอะไรก็แบบ คือตอนแรกๆมันดีอะแต่หลังๆมันจะไม่ใช่เพราะนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นคือดูกันให้ยาวๆดีกว่านะคะดูกันให้ยาวๆแล้วก็สิ่งที่สองนั่นคือว่าเอ่อด้วยสภาวะแวดล้อมที่มันแตกต่างกันไปบางทีการมุมมองในอนาคตมันก็จะต่างกันอย่างที่บอกยิ่งถ้าวัยต่างกันนี่โอ้โหอนาคตมันก็จะต่างกันถ้าเด็กน้อยก็ยังมีความรู้สึกสนุกสนานกับการใช้ชีวิตแต่คนแก่ๆเนี่ยเขาจะเคร่งเครียดแล้วก็จริงจังเยอะกว่าเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยู่ได้อีกไม่นานเนี่ยอีกไม่นานก็ตายสำหรับบางคนคือแบบอาจจะไม่ชอบแฟนที่อายุเยอะๆก็ได้นะเพราะรู้สึกเหมือนกับว่า เออ ไม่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 ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่หมายถึงว่า คือเดี๋ยวเขาจะเรากลัวว่าเขาจะอยู่กับเราไม่นานอ่ะ <laughs> แต่บางคนก็หวังสมบัติได้ด้วยนะเนี่ยทำเล่นไหมนะ บางคนก็ชอบแฟนอายุเยอะว่าเนี่ยหวังสมบัติทรัพย์สินมีนะบางคนเนี่ยวางแผนไว้เลย เดี๋ยวฉันก็จะมีความสุขฉันก็จะรวยแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณหารู้ไหมนะคุณจำเอาไว้นะคะถ้าเกิดว่าคุณคิดอย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดได้เหมือนกันนะถ้าคุณคิดว่าได้แฟนอายุเยอะแล้วเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วเนี่ยแล้วจะได้ทรัพย์สินเขาเนี่ยนะคะคุณต้องระวังไว้ด้วยนะเขาเองก็ระแวงด้วยเช่นเดียวกันนะ <laughs> เขาก็คงจะมองเราด้วยอ่ะแล้วเขาคงไม่เชื่อใจคุณได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดเป็นรักต่างวัยให้ระวังนะต่างคนต่างระแวงนะต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดเพราะฉะนั้นคือโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยก็จะยากถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดหรือ ไม่ว่าคุณหรือเขาอ่ะมีความคิดที่ไม่ดี อย่างที่บอกในเรื่องของความรักคือถ้าเริ่มต้นด้วยความไม่เชื่อใจเนี่ยมันไปไม่รอด อืมนะคะจริงๆมันไม่จำเป็นแค่ วัยที่ต่างกันหรอกแม้กระทั่งวัยเดียวกันนี่ก็เหมือนกันนะวัยใกล้เคียงกันก็ได้ด้วยนะคะบางคนก็จริงจังกับชีวิตอีกคนนึงยังอยากรักสนุกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออโอกาสที่จะสร้างครอบครัวก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะแต่ถามว่ามัน มันจะมันจะเป็นโอกาสได้ไหมได้นะคะเพียงแต่ใช้เวลาใช้เวลาในการปรับจูนนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ดูกันนานๆนะ ดูกันนานๆไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะบางทีมันอาจจะ อุบิเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถูกต้องไหมคะหนึ่งก็ได้ The Tower มันเกิดขึ้นได้ตลอดเรื่องของความรักบางคนเนี่ยโอเคตรงนี้ยังหมายถึงการรักแรกพบด้วยด้วยนะรักกันตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่ามันไปไม่รอดมันอีห้าดาบไงแปลว่าค่อนข้างที่จะแบบมีความคิดและมุมมองที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องความรักอาจจะยังยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะคือถ้ามีแฟนก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาในการทะเลาะเบาะแว้งมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันใช้คำนี้ดีกว่านะคะจะเป็นลักษณะนั้นไม่ได้ไม่ได้เยอะไม่ได้ไม่ถึงขนาดแยกทางอะไรไม่ใช่นะแต่ว่าบางทีเรื่องความคิดความอ่านนี่มันก็จะทำให้มีปากเสียงกันบ่อยๆนะคะมีการใช้อารมณ์ค่อนข้างที่จะ ที่จะบ่อยอ่ะเออปะทะกันทางอารมณ์คุณจำไว้นะคือถ้ามึงอยู่ด้วยกันแบบทะเลาะกันแทบแทบทุกวันน่ะถามว่าบางคู่มันเลิกไหมมันก็ไม่ได้เลิกนะก็ยังอยู่ด้วยกัน ถูกต้องไหมคะไม่ได้ว่าจำจำจำเป็นว่าจะต้องเลิกเพียงแต่ว่าไอ้ความใกล้ชิดอะไรมันก็จะน้อยลงไปก็แค่นั้นเองแต่บางคู่นี่คือแบบโอเคแหละยังรักยังอาวรณ์ยังอะไรยังยังแบบ ยังอยู่ด้วยกันแหละแต่ว่า เออมันก็ต้องมีบ้างลิ้นกับฟันน่ะแต่ท้ายสุดก็สามารถที่จะแบบ เอออยู่ด้วยกันได้อืมสามารถที่เวลาที่แบบอารมณ์ไม่ดีอย่างที่บอกไงบางคนเนี่ยแบบอารมณ์ไม่ดีกินเหล้ากินเหล้ากลับมาบ้านทะเลาะ <laughs> ประจำใช่ไหมชีวิตของเราเป็นแบบนั้นจริงเราเองก็เป็นเหมือนกันนะในบางส่วนในบางคู่นะคะสำหรับชาวราศีกุมนั่นก็ความอดทนก็ ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญความเข้าอกเข้าใจนะก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งนะบางคนก็ มันเป็นมันก็เป็นช่วงเวลาแหละคนเรามันต้องมีบ้างอะที่ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังอะไรเงี้ยมันเข้ามา รุมเร้านะคะ จนทำให้บางทีมันก็เตลิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รักษาน้ำใจกันไว้เยอะเวลาสางเมาหรืออะไรแล้วก็ใช้เหตุผลก็ต้องคุยกันดีๆนะคะก็จะดีกว่าเนาะดูแลกันไปนะในช่วงนี้นะคะอ่ะทีนี้สำหรับคนโสดดีกว่าคนโสดเป็นยังไงบ้างในช่วงคนโสดนี่คืออย่างที่บอกเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอเนี่ยเมื่อกี้พูดไว้รักแรกพบเนี่ย นะคะรักแรกพบแต่ยังไม่สำเร็จนะคะ <laughs> มีโอกาสนะสำหรับคนโสดนะคะจริงๆไม่โสดก็เจอนะบอกไว้ก่อนนะมีโอกาสที่เจอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างที่บอกต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ควบคุมความต้องการนะคะแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองให้ดีๆเพราะบางทีนี่คือสำหรับบางคู่สำหรับบางคนนี่คือคุณอาจจะไปชอบคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นก็ เอ่อ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ อย่างที่บอกไงบางทีมันก็อาจจะทำให้ผิดหวังเนี่ย ผิดหวังในเรื่องของความรักเพราะนั้นคนโสดนี่ก็ยังโสดอยู่นะยังรู้สึกเสียใจอยู่อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจอะไรใครใดๆทั้งสิ้นที่บอกไงคุณได้ไพ่สี่ถ้วยห้าถ้วยคือแปลว่าถ้าถ้าโสดนี่ช่วงนี้คือก็ยังจมอยู่ความทุกข์อยู่ยังคิดถึงอดีตอยู่นะคะยังรู้สึกว่านั่นเป็นความรักของฉันฉันรักเขาจริงๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่เจอใครหรอกในช่วงนี้นะโสดก็โสดต่อไปนะคะก็อยู่ในสายนั้นนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ